เมื่อกี้ขับรถเข้ามาในเอื้อกันเนี่ยไอ้จันมองใหญ่เดี๋ยวใครวะนึกว่าเองขับรถเข้าไปไหน
เขาจะบอกว่าไปผลิตกันอยู่ที่เต็นท์นะ
เออ
ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ นะพี่ เขาทำอะไรกันอยู่
สันทนาการเนี่ยคือเล่นเกม
ไอ้ชุดนี้มันน่าเข้าอสมให้หมดนะเนี่ย คอยอ่ะ
อาการอยาก
อันนี้คือเสียบไว้ตายตัวอย่างนี้เลยใช่ไหม
อันนี้สัญญาณออกครับแต่ว่าจริงๆมันยาวไปเนี่ย
เออผมก็ว่ามันยาว
มันยาวไป
ให้โทรหาวัดที่มาได้แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะบึ่งไม้หาเหล้าให้มันกินไม่มี
ไฟมาไหม ลองดูยัง ลองไฟดูยังว่ามาปะ เออ
ถ้าต่อมั่วก็ไม่ติดนะพี่เหน่ง พี่เหน่งมาต่อ
ดังเหมือนกันแต่อื้อ <laughs> ดังข้างเดียวมั่งอะไรมั่ง
สวัสดีครับกับสุรไกร channel ครับโดยสุรไกร Light and Sound นะครับวันนี้ครับมีโอกาสได้มารับใช้ใกล้บ้านนะครับ
ถูกใจ confirm พี่พลอยเลย พี่พลอยรู้สึกว่าจะปวดหัวมาก
<laughs>
พี่พลอยบอกจะไม่สบายแล้ว
ครับวันนี้ มีโอกาสมารับใช้ที่ใกล้บ้านนะครับใกล้บ้านไม่ถึงกิโลครับออกมาก็ ตรงนี้เลยครับรพสตนะครับ ประจำตำบลที่อยู่นะครับ วันนี้มีเลี้ยงอสมครับงานอสมนะครับก็จะมี จับของขวัญกันนะครับ ครับผม วันนี้เซตที่ใช้นะครับ จากเดิมๆที่เคยใช้ตู้ลำโพงเป็น AJB 15นะครับก็วันนี้เปลี่ยนเป็นเทอร์โบครับเทอร์โบเล็กนะครับ18นิ้วนะครับ จะถ่ายดูครับ รุ่นนี้เก่าแล้วครับ นี่ครับ เป็นเทอร์โบเล็กนะครับไซส์เล็กครับ ดอกลำโพงเป็น P-Audio 2242 นะครับตัวนี้รุ่นตัวใหม่นะครับ ส่วนวันนี้เพิ่ม Audio Jockey เป็น2ใบครับข้างละ2ใบนะครับวันนี้ครับ ข้างละ2นะครับฝั่งโน้นก็2นี่มีเวที4แผ่น กับทัดหลังครับ ชุดนี้ก็ standby ไว้บนรถยาวๆครับยังวันว่างยังเหลือเยอะนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ วันว่างเหลือเยอะครับ เยอะทุกวันครับว่างทุกวันครับ ส่วนเครื่องปรุงก็เดิมๆครับเดิมๆมีก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ครับ ไมค์ก็เดิมๆครับเดิมๆเดิมๆครับแต่มีวันนี้มีมอนิเตอร์ครับที่ต้องใช้ ใช้เป็นตัวนี้ครับ SAE นะครับTF 650นะครับใช้ channel เดียวนะครับ ขับ2ใบนี้ครับ ตู้เปล่าเป็น นี่ครับ เป็นของเอี่ยมละออซาวครับแต่ดอกเป็นรู้สึกว่าเป็นของพาร์ทครับ กลางเสียงแหลมจะเป็นของ P นะครับตรงนี้ครับ network ไม่แน่ใจว่าเป็นของ trigger ครับ network ครับตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็คงยาวๆครับวันนี้ ยาวๆครับ อันนี้ครับอันนี้ sub กลาง mid high นะครับ mid high ผมตั้งไว้ที่ประมาณนี้ครับ 11 นาฬิกาครับประมาณนี้ครับ ข้างละ2ใบครับ2ใบสเปคผมเคยบอกหรือเปล่าเดี๋ยวผมลงให้ดูสเปคของรุ่นนี้นะครับ สเปคตัวนี้ครับนี่ครับรุ่น AJC 505ครับ8 โอห์มนะครับวัตต์ มีอยู่ที่600 วัตต์ RMS นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับก็ โอเคอยู่ครับเสียงก็ใช้ได้ครับ เสียงใช้ได้ครับตัวนี้ อีกอย่างเรา เริ่มจะเข้าสวแล้วครับก็ลดน้ำหนักอุปกรณ์เราลงนะครับ <laughs> ใช้งานง่ายๆครับใช้งานง่ายๆครับเพราะว่า เราจะลงต้นทุนสูงแล้วเรามารับงานนี้เล็กๆถูกๆก็ไม่ไหวครับเราก็ต้อง ประคับประคองกันไปครับ ครับยังไงมาติดต่อมาติดตามกันยาวๆเลยครับติดตามกันยาวๆนะครับ
แล้วอะไรอีก
ภูมิแพ้กรุงเทพใช่ไหม ต่อจากภูมิแพ้กรุงเทพจะให้เป็นผู้สาวขี้เหล้า
ผู้สาวขี้เหล้า
แล้วก็พาเมลาแล้วก็โบลักสีดำ
ผู้สาวขี้เหล้าโบลักสีดำใครร้อง สิริพร
นั่นแหละหนูก็เก่งซะด้วย เอาเวอร์ชันทีวีเลยพี่ศักดิ์
ผู้หลักผู้ใหญ่แถวๆนี้
สนับสนุนเบื้องหลัง
ครับอยากเปลี่ยนนามสกุลครับใครขอฮะ
ครับวันนี้ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ แต่ ทีมงานเรา อยู่ใกล้บ้านครับหลายคนครับช่วยๆกันครับ
ใครชักใครชัก
โดนบ่อยนะไอ้ปั๊กเนี่ย
ใครวะ
โดนขาโดนขาโดน
มันโดนสาย
ไม่ต้องแล้วนี่
คือเราอย่าไปเสียใจใครจะว่า เราชอบเรา คนเราเนี่ยให้ไปกินร้านอาหารเนี่ยคุณต้องแป๊บ
เปิดท้ายใช่ไหมครับ
เปิด
เปิดท้ายมันขึ้นแบบติดไม้
ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้แต่ถ้าเรา พออยู่พอกิน เพราะอะไร เงินมันไม่พอ แต่
หลุดแล้วฝั่งนี้หลุดแล้ว เอาสองขวดนี่มาโน่นไหน
ที่มอไซค์อ่ะ
เออที่ใครอ่ะ
เดิน
เอาน้ำไปด้วย
นอนทางนั้นจะนอนทาง
ระวังนะมันไม่ได้ล็อกนะ
มันก็ช่วยมันดี
เออไอขาไม่ได้ล็อกข้างบนน่ะ
เลยมันมั่นใจแล้ววะ
ลงมาเลย ลงมาลงมา
อยู่กับปลอดไลท์ ไฟออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกแล้วแต่สปอตไลท์
ลงแล้ว
กล้องพ่อมี night vision ไหม
มันมืดแล้วมันถ่ายไม่ได้
เลิกถ่ายครับยกเลิกเลย
ครับเมื่อคืนก็ เลิกดึกนะครับแต่ก็หลายคนช่วยกัน เก็บของก็แป๊บเดียวก็เสร็จครับ วันนี้ตอนเช้าผมก็ เอา ส่วนหนึ่งเอาลงนะครับขาสูงเอาลงครับแล้วก็เอาขา สั้นขึ้นวันนี้ก็ต้องไปต่ออีกครับ งานเริ่มเที่ยงนะครับ เมื่อคืนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ยังไงก็คง ฝากไว้เท่านี้ครับ ครับขอบคุณที่ครับที่กดติดตามนะครับแล้วก็เข้ามารับชมนะครับทุกท่านนะครับขอ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ สวัสดีครับ